โอเคเลยนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนะครับไอบิ๊กเทพเจ้าแห่งวงการ Roblox นะครับวันนี้นะครับผมทุกคนผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเติมร้าน Robux Shop นะครับ rate 7เลยนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้คือเอาง่ายว่าจะมาขายของนั่นแหละนะครับผมคือ rate 7แต่มันก็คุ้มจริงแหละเนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนเติมนะครับทุกคนเนี่ยเลยระบบกลุ่ม rate 5.5 และ ID Pass rate 7นะครับทุกคนเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับท่านผู้ชมต้องมีบัญชีก่อนนะครับเนี่ยเราต้องใส่อีเมลนะครับแล้วเราใส่รหัสนะครับแต่ แล้วถ้าเกิดเราใส่อะไรเรียบร้อยสมัครเรียบร้อยนะครับมันจะมีขึ้นให้เราติ๊กนะครับเราก็ติ๊กไปนะครับว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะท่านผู้ชมมันบอกให้เลือกไฟจราจรเราก็เลือกไปนะครับทุกคน เมื่อเลือกเสร็จเรามันจะติ๊กอย่างนี้นะครับก็สมัครได้เลยแต่ผมจะสมัครจากทาง Discord เอานะครับทุกคนเรากด Discord ขึ้นอย่างนี้แล้วกดอนุญาตเลยท่านผู้ชมปึ๊บ กดอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้รอสักครู่เรียบร้อยนะครับจากนั้นให้เราทำการตั้งรหัสผ่านนะครับแล้วยืนยันรหัสผ่านนะครับผมโอเค ทุกคนโอเคนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนเราจะมาอยู่ในหน้านี้นะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับทุกคนเราไปกดไปหน้าแรกได้เลยนะครับทุกคนตรงนี้ปึ๊บไปเลย โอเคนะครับแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับผมประกาศจากทางร้านนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Discord Server นะครับผมทุกคน Robux 800 Robux นะครับเริ่มต้นเพียง10 บาทนะครับถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรเติมไม่เข้าอะไรเงี้ยแจ้งที่นี่เลยนะครับปุ่มสีส้มนี้เลยนะครับทุกคนกดไปได้เลยนะครับทุกคน Discord นี้เลยนะครับทุกคนโอเค แล้วก็ต่อมานะครับการเติมเงินนั่นเลยนะครับมันจะมีทั้ง True Money และ True Wallet นะครับผมแต่ตอนนี้ True Money ถูกปิดนะครับก็เราจะมาเติม True Wallet กันนะครับให้ท่านผู้ชมทำการโอนมาที่ชื่อบัญชีนะครับผมชัดชนกต้นเจริญนะครับเบอร์ 0969789845 นะครับผมต้องขออนุญาต ขอตัวไปทำการเติมก่อนละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับมา โอเคนะครับหลังจากที่ผมทำการเติมนะครับเราจะได้หน้าตาสลิปประมาณนี้เลยนะครับให้เรานำเลขอ้างอิงเนี่ยนะครับในสลิปมาทำการกรอกได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับรอประมาณ 1-5 นาทีแล้วก็กดตรวจสอบเลยนะครับผู้ชมเรียบร้อยนะครับผมแค่นี้ก็คือทำการเติมสำเร็จแล้วนะครับทุกคนจากนั้นนะครับเราจะไปเลือกการบริการนะครับมีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass ด้วยนะท่านผู้ชมนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบกลุ่มกันสักหน่อยละกันระบบกลุ่มตอนนี้มัน Robux หมดนะครับท่านผู้ชมเราต้องเติม ID Pass กันแล้วนะครับทุกคน นี่เลยนะครับผมทุกคนจะมีหลาย rate หลายราคาเลยนะครับ110 บาทได้800 Robux นะครับ220ได้ 1,600 อะไรอย่างนี้นะครับผมมีเยอะมาดูกันให้ท่านผู้ชมนะครับทำการใส่ชื่อและใส่รหัสกันได้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมเหลี่ยมเตอะนะครับนี่เลยนะครับจากนั้นนะครับถ้าเกิดใส่รหัสอะไรเสร็จให้เราทำการกดดำเนินการต่อได้เลยนะครับเลือกสินค้าที่เราจะซื้อนะครับน้องทุกคนเลือกสินค้าที่เราจะซื้อแล้วเราทำงาน ดำเนินการเรียบร้อยนะครับอย่างนี้เลยนะครับทุกคนก็คลิปวันนี้นะครับก็จะไวๆหน่อยละกันนะครับก็จากนั้นนะครับเราต้องรอสินค้าภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมทุกคนนี่มีคิวตารางบอกเราด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับก็ยังไงผมก็ต้องขออนุญาตไปทำการ รอสินค้ากันหน่อยละกันแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะไปรอสินค้ากันเนี่ยนะครับทุกคนให้ท่านผู้ชมไปทำการเช็ค Robux ใน ID เราก่อนนะครับทุกชมนี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมมี 3,722 ก็ทำการรอ 24 ชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เท่าไหร่
1 hour later.
โอเคนะครับผมทุกคนมาเราทำการรอเป็น 1 วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ Robux ผม 4,522 แล้วนะผู้ชมก็ถือว่า ก็โอเคนะครับได้ทำตามกฎนะครับ24 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับ110 บาทเท่ากับ800 โลเลยนะผู้ชมเรท7นะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับทุกคนใครชอบใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะทุกคนโอเคบอกเลยว่าคุ้มจริง ใช่ทุกคนลองมาใช้กันดูนะครับทุกคนก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมทุกคนก็ช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยลงเนาะคลิปโอเคเจอกัน